หาปองหาปองอันนี้ตักมาเนี่ย เอา
เดี๋ยว
เนะ
ยอด อีซี่ อะไรจะได้เราจะตกปลาในทีละ
<laughs> ใส่หลายแสบหลายใส่หน่อยแสบหน่อย โอ้ยครับก็กลับสวัสดีนะครับมิตรรักนักตกปลาทุกท่านนะครับวันนี้มาเจอกับเยาว์ฟิชชิ่งชาแนลเหมือนเดิมนะครับวันนี้มากับโปรแสนนะครับ โปรแสนสวัสดีพี่น้องเนี่ย
สวัสดีครับวันนี้มาลงหน้าดินนะครับผม ไปเหยื่อตัวใหม่มา
<laughs> มาลงนาดินครับ
พี่น้องครับพี่น้อง ผม
มาลงหน้าดินมากินข้าวป่า
อะไรเข้าป่า
<laughs> ข้าวป่า
เข้าป่าเป็นยังไง
ข้าวดงบ่
ใส่หมูไม่เข้าป่า
<laughs> นะครับวันนี้ก็จะสนุกไหมนะครับก็ติดตามกันนะครับผมนะครับ
คอยดูครับเราจะมีผลงานไหมเนี่ย
ไป
เฮ้ย
อ้าว ก็จะได้โปรแสนมานี่คาดว่าสิมานบ่
อ่านว่าสิบันอยู่พี่น้อง
สิไม่ให้จะได้กินมานี่
โอ้ย ว่ากันว่าสิย่างสดน้ำเลยพี่น้องเอ้ย
ย่างสดน้ำ
ย่างสดน้ำ
ห่วย
มันสิคือบ่ล่ะนี่
ป้าเจ้าที่ไปใส่น้ำมองไหนก็ย่างสดน้ำนี่แม่
โอ้ยเดี๋ยวเสียให้เบิ่ง
<laughs>
เดี๋ยวเสียให้เบิ่งย่างสดน้ำ
ตาย
เบิ่งได้พี่น้องเด้
ย่างสดน้ำ
อย่างสดน้ำ
ไปจิโต
เจ ย
เอา โอ้ย
มันซ่อนเสียงนี้
คักขนาดเนาะ
ฟังเลยพี่น้องเอ้ย
โทรสั่งกุ๊กหรือบ่
กุ๊กเนี่ยจัดการเอง <laughs> ผมนี่ละกุ๊ก
โอ้ กุ๊กหยัง กุ๊กกุ๊ก กุ๊กกุ๊กหรือกุ๊กหยัง
ไอ้นั่น อบหลุด
โฟมลอย เจ้ามีเทคนิคแบบใดสิมาแนะนำนาๆเพิ่นแหน่โปรแสน วิธีผสมเหยื่อวิธีปั่นเหยื่อมีมาฝากเพิ่นบ่มื้อนี้ เอาอธิบายก่อน นี่คือเม็ดโฟม
นี่ครับการปั่นตะกร้อเนาะ บางคนอาจจะ
บางคนอาจสิใส่
อาจจะบ่ปล่อยอาจจะฝังเนาะอาจจะฝังแนวนี้
อาจสิบ่ ฝัง
แต่ว่าปลามันกินยากซ้ำไอ้เหยื่อสิละลายซ้ำโฟมสิลอยเนาะพี่น้องแต่ผมใส่แบบนี้ใส่หอย
แก้วแม่นบ่
ไปกินปั๊บถูกปั๊บ
โอ้เข้าท่าของเพิ่นนะครับ
แจ๋ว
<laughs> ยันได้แก้ผาแล่นอยู่ดอกนี้
ส้มใส่ส้ม
<laughs>
ส้มเบิง
ยันได้แก้ผ้าแล่นอยู่ดอกมื้อนี้
แต่เบิ่งคนที่ลงน้ำในเบิ่งเป็นหยังมื้อนี้
เอา ไป เอา ไป คักกระดอ
เนี่ยฟังเสียง ฟังเสียง
ปวด ปวด โอ้ยอ่อนสอนเด้
ฟังเสียง
โปแสนเขาใส่
ครับผม
สายจักป้อน สายเอ็นหรือสายพี
สายเอ็นพี่น้องสายเอ็นสีดำ
สายเอ็น สายเอ็นดำ
สายเอ็นดำ
ปาด
แต่ก่อนผมใส่20 ปอนด์
ท้องแท้
ของแท้เอาบ่ได้พี่น้องวันนี้มาเปลี่ยนใหม่เป็น35 ปอนด์
35 ปอนด์จักเจ้าใดคือบ่
อัดเต็มที่
อัดเต็มที่
<laughs> ขั้นกับ9 ฟุตครับ
<laughs> เบิ่งเสือเพิ่นครับเพิ่นมาแต่ใกล้แห่งใดนี่ เอ้ เบิ่งเสือเพิ่นได้นี่ผมเสือเพิ่นอยู่
หลอกครับ
รอบหมาหอน
มาปลา <laughs> ขั้น9 ฟุต
<laughs> เขาว่าจะรอบหมาหอนเดี๋ยวมันสิหอนอยู่บนมือจิโอ้ย เขายันหนวกหูอยู่ดอกมื้อนี้
ฟังแจงแจงหยัง
เอา
แถว
มันสิหอนแนวใดให้พี่น้องฟังมึง
ฟังเสียง
หอนแห้งบ่ตัวนี้
ฟังเสียง
โอ้ยหอนบ่แห้งบ่ผ่านดอก
บ่เล่าใจบ่
บ่เล่าใจ
ยังปลาถือมันสิเล่าใจพี่น้องเอ้ย
<laughs> บ่
กระดิ่งกระดิ่งซื่อๆดอก <laughs> อย่าตกใจ
บ่ เฮ้ยเขาว่าจะเอาเลยจีโอ้ยสิหมานแท้คือว่า
อ่ะเรียบร้อยแล้วพี่น้อง
ไป
สำหรับทั่วยีเราทั่วพี่น้อง
มีหยังแหน่อธิบายเพิ่นฟังนำแหน่
นี่ห้ามอ่อนขนมปังแล้วก็ขี้เหลา
คำอ่อน ขี้เหล้า
ครับ
ซ้ำนั่น
แจ๋ว
บักอันนี้จะบ่ได้มาบ่
ได้
ทุเรียนกวางเจ้า
ต้นนี้ทุเรียนกำลังออกดอกพี่น้องบ้าน
ทุเรียนกำลังออกดอก
ออกดอกบ้านมีอยู่
เขาถาเบิ่งสูตรทุเรียนเจ้าได้เดี๋ยวนี้
เอาทางออกดูกำลังออกดอกใจเย็นๆ
ใจเย็นๆเนาะสูตรทุเรียนเฮาเนาะ
เบิ่งขี้เราโทรไปก่อน
ขี้เหล้าโท
เดี๋ยวสิว่าโอ้มีของดีบ่บอกกันเนาะเดี๋ยวว่าอีกแล้ว
<laughs> บ่แม่นสิหอนอ๋อ
เมา
<laughs> ตามกันเรื่อยๆเนาะครับเนาะ
ตามมึงตามมึงเรียบร้อยแล้วฟังเสียงกระดิ่งเด้อไปเด้อ
นะครับส่วนผมก็ ตกหลิวคือเก่าเนาะนะครับ ไปเบิ่งหมาเชียงหลิวเฮานะครับโป้แสนบ่ทันได้ลงหลิวอ่ะ
บ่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 กินแบบนี้
เหมือน
บ่อยากปลาน้อย
โอ้ยเพิ่นลงขั้นเบ็ดพี่น้อง <laughs> นะครับไม้หลิวของเฮาเนาะ นะครับไม้หลิวของเจ้าเฮา อันนี้ว่า ป้าน้อยเด้อหลิวเด้อ ลงขั้นเบ็ดก็บอกพี่น้องดีๆโลด อีหลี
เป้าหลาย
<laughs> นะครับตามกันไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะ นะครับผู้แสนเพิ่นก็ เพิ่นให้เขาเสบียงมาให้แล้วนะครับ
ตายบ่ตาย
บ่ตายวันนี้มันว่า โอ้ยคนเยอะยังหลงคันเชียงหลิวนะครับ
โอ้ยเธอลงกับเมียผู้ใด
หลงคนเมีย
เออเห็นเมียว่าแต่
ป้าติโถ
เห็นเมียแต่แม่เฒ่า
เจ้าคือกาเว้า
เห็นเมียแต่ว่าแต่แม่เฒ่าสวัสดีอยู่เลยนี่
โอ้สวัสดีเมียอยู่เลย
แม่ว่าแต่แม่เฒ่า
ตายบาดนี้ พิมพ์แล้วเด้อเจ้านี่ มันนี้มั่นห้าครับมันนี้มั่นห้าเด้อพี่น้อง มันฮาฮาเฮ มันนี้โป้แสนสิเป็นจะไดก็ติดตามเพิ่นเบิ่งแหน่
โอ้ยมาขาคักๆแล้วบ่
บ่จักหนาดินบ่จักชิงหลิวครับพี่น้องมื้อนี้
จัดหนัก
จักเมื่อใดบ่ฮู้นี่
แน่
นะครับผมกะ FC มาจากแต่ทางอุบล มาจากไสก่อนดอนบุแดง ดอนมดแดงบ่ครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
ครับมาม่วนนำกันครับมื้อนี้
มาแต่หลอดลำซี่ผู้ใดพี่น้อง เจ้าของลำซี่เพิ่นมาเบิ่งน้ำโดม
ครับเป็นจังไดล่ะมื้อนี้ ต่างถิ่นต่างถิ่นพี่น้อง
ต่างถิ่น
ต่างถิ่น
<laughs> เพิ่นอยากเห็นน้ำหนองนะครับเดินทางมาเจพุ่นละดอนมดแดงครับอยู่ทางอุบลพุ่นนะครับ
ต่างถิ่นมื้อนี้อากาศ
มื้อนี้เพิ่นสิมาจัด มาขาโป้แสนโดยเฉพาะ <laughs> ฮะ สูตรเหยื่อเป็นจังไดครับสูตรเหยื่อ
จุดเนี้ยครับ
สิมาขาโป้แสนแม่มื้อนี้
ว่ามันเต็มร้อยแล้วมื้อนี้
โป้
ป้าบ่นอนหลับ
<laughs> โป้แสนนี่เตรียมพร้อมเลยเด้ โป้แสนว่าเจอแท้มื้อนี้ว่าซั่น
ครับครับ ละจังรุ่นนำกันครับ
ติดตามไปเรื่อยๆเนาะ
ไปยาวๆครับผม
ครับผม ไปจะได้เจ้าบ้าน ฮะ
โอ้ยข่อยก็
เจอบอมาแต่อุบลได้นั่น
ต่อยเลย
<laughs> ติดตามเด้อพี่น้องบานนี้
เบิ่งเสี้ยน
พอกันคักๆบานนี้
นั่นที่ก็เสี้ยนน้องนี่
เจ้าพ่อซึกนักแหล้วโป้เสียนมื้อนี้ เดินทางมาใกล้แห้งมาจากแต่ ฝั่งอุบล
มันต่อ เอามาขาก่อนครับเนาะ
<laughs> เสร็จแล้วเจ้ามื้อนี้ สิมันบ่มันก็ติดตามกันไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเอ้ย
สู้สู้สู้
สิได้ปล่อยเสพบ่น้อมื้อนี้ <laughs> คันบ่ปล่อยก็ทุบแล้วมื้อนี้เสพ มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ ฮะ มันแม่นหยังกะซั่น หมุนไว้หมุนไว้หาปองหาปองแนมปองนำ หาปองหาปองอันนี้ตักมาเนี่ย เอา
โอ้ยปลาบัว
เนี่ยตักมาเนี่ยโป้
โอ้ย มันจะได้ลงบ่
เอาดึงมาดึงมาบ้านี่
ใส่สุด
เน่เรียบร้อย <laughs> โอ้ยเรียบร้อยไปแล้ว
โอ้ยมันขึ้นยากโอ้ยต้องแสนเลยเจ้า
เป็นจะไง บอกพี่น้องมึงเป็นจะไหน
สุดยอดเลยบ่เคลียร์เลย
<laughs> บอกเคลียร์เลย
บ่เคลียร์บ่เคลียร์
ได้แล้วได้แล้ว
โอ้ยสิละครับมัน้บ่แม่นของเจ้าของ
โอ ย มันเป็นน้องเจ้าของเหรอโอ้ย
โอ้ยบอกให้เพิ่นทีมขั้นทีมขั้นเถอะคุณ
โอ้ยเอาแล้วบาทนี่
โอ้ย
มันลอย
เป็นจะไหนเจ้าของ
โอ้ยฝีมือใส่บ่ได้
<laughs> โอ้
ให้มันตัวใหญ่แห้งรุดกว่านี้พี่น้อง
รุด
เออ
อันตัวใหญ่รุดเลย
รุดเลยตัวใหญ่ ใส่6-7 ขีดนี่นะพี่น้อง
มีอาการมีอาการมีอาการครับพัน
พาดนี่เนาะเราโทษเจ้าเนาะ
มันเป็นน้ำกระติกอยู่บ่
เป็นน้ำมีกระติกดิบ่
มีกระติกอยู่บ่
ห่วยห่วยห่วย
เอ็ลงน้ำบ่กระติกดิ
ใต้น้ำ
อย่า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 
ใต้น้ำ
อย่าอย่ากระติกเจ้าอย่าไปอยู่ใกล้
ระวังนะกระติกนะ
ลมเข้ามาแล้วครับ เดินลูกเดิน เอ้ยมาอีกแล้ว มันหมานมันหมาน
ปักใส่กันเลยบ่ประกาศ ฮะ
เอา เก็บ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  โอ้ยหาเลย เดี๋ยวปวด นาน นาน มาอีกแล้วครับมาอีกแล้ว กินซีหาครับกินซีหา น่าจะเป็นอาการมันร้อนนะครับปลาบ่เข้าใกล้นะครับ ปลาน่าจะอยู่ลึกๆ ปลาบินครับปลาบิน <laughs> ตัวบ่ใหญ่ครับตัวนี้น้อย มาเบิ่งครับเซียนมาแต่ ภาคอุบลนะครับเพิ่นได้ของดี เพิ่นไปงมหอยมาครับ <laughs> อันนี้หมานี่หลีมื้อนี้
เยอะเลย
ได้สอบหนึ่งคุณครับ <laughs> ได้กระสอบหนึ่ง
อาหารเที่ยงพี่น้อง
อาหารเที่ยง เบิ่งบรรยากาศทางปูเฮาเนาะ จะได้เนาะปูเอ้ย
ยังไฟต้มปลาอยู่
ต้มปลาเนาะ
ปลาแบบแซ่บๆให้พี่น้องกิน
แต่ว่าสิย่างสดน้ำ
บ่สิได้ย่างพี่น้องเอ้ยฮะปลากับบ่หมานมื้อนี้ ไม่ใช่ต้มเอาว่าสิย่างสดน้ำ
ข้อยบอกแล้วว่าอย่าอยู่ใกล้กระติกอย่าอยู่ใกล้กระติกเจ้าก็บ่เชื่อ
นี่นะจะเตะกระติกลงน้ำ บ่ว่า เป็นกระติกนี่ล่ะ เดี๋ยว
นะ
ยอด ซี่
<laughs>
นี่พี่น้องของดี
อิหยัง
คม
อิหยังน่ะ
ผักกระเดาเด้อ
ผักกระเดา
ผักกระเดา เอาเด้อเด้อเด้อ
<laughs> ผักกระเดา
ใส่
ของแซ่บของแซ่บ
แซ่บเนี่ยขมๆพี่น้อง
ใส่เบิดหัวเลย
ใส่หัวเลย
เอา สดๆเลย
จวดเลย
จวดเลยเลย
นี่นะเขาจะเอิ้นมากินข้าวปลาพี่น้อง เดี๋ยวจังเบิ่งอีก
เอ้ยของแท้ของแท้ <laughs>
ใบใหม่เนาะ
เอ้ย นี่หั่ง นี่ เอาถึงบ่
โอ้ห้ามใหญ่ คือจะได้รับ
จวด โปแสนมีมาก่อนโปแสน
เดี๋ยวมาสิ
เอา
เอาผมจับไปเนี่ย
แกงผักขี้เหล็กใส่เลย
เบิดหัวเลยพี่น้อง
เดี๋ยว เอ้ย
เดี๋ยวตาเบิ่งส่งเครื่องอีกบาน
โอ้ย ตวงแห้งแท้ปลาแหลก ใส่หมม่วงน้ำอยู่บ่
มีอะไรอีก โอ้คุณเนาะใช่เบิดเลย
หลายแสบได้ไปใส่ตัวปลาเนี่ยทีละ
บอก
<laughs> ใส่หลายเสียบหลายใส่น้อยแสบน้อย เอ้ยจวดแห้งบานนี้
โอ้ยตัดงาน เสียหอม
ซิมให้พี่น้องคนเบิ่งเนี่ย อาจารย์ โอ้ย เปรี้ยวขนาด <laughs> ขอปลาเมื่อกินแรงก่อน
กินแรงนี่นี่ก่อยหอยได้มือนี่
เอ้ย จวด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 
ปูมา ต้มปลา ได้ตัวน้อยไปกินตัวน้อยละ
<laughs>
เอาหมอมาสิเขาสวย
เด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ยง่ายหลังเลยดิ โอ้ยมันจะ จวดยังไง
หมดฮะ หมดได้แล้ว คือวะ คือไปไหน
เดี๋ยว
น้ำไหลเลยสาออกเดี๋ยวดูปลามันหน่อย
ขมดีแหงหน่อใบหน่อผมหอมลำเลย
เอาลำ เอาพี่ก่อนพี่รออีกครับ กินเพื่อนบ่แซ่บนี่เลยเนี่ย ต้องโดน
เจ้ามัน
เอา เดี๋ยวเลยคนทุกข์คนยากต้องเข้าร้านอาหารเรากินทั้งที่ละตามภาษาพื้นบ้านเนาะ ต้มปลาก้อยบักหอย เรื่องบ้านงาม เพื่อตอนปลา
ตอนบ่เน้นตอนเน้นน้ำ <laughs> เอ้าใจแหอยู่แต่ เนียนแม่ <laughs> อยู่นี่ได้ห่างมัน ข้างบัวนี่
เจ้ากินก้อยขมเขากินต้มขมเอา
<laughs> โอ้เขาตาเห็นต้มปลา เครื่องมันอย่างน้อยเนี่ยพี่น้องมื้อนี้
กระทันหัน
กระทันหันชนละหุก
ยังไข่อยู่ในกองเขา ต้องเดี๋ยวกินเขาลิง ไป เขาแบบยังไงตอนตั้งมาพี่เนาะ แป้งก็ดาวอ่ะ
จัด
แป้งก็ดาวอ่ะ
มาจัดเลย
กิน
กินข้าวแล้วก็สิหาปลากลับนะครับ ก็สิปิดคลิปไว้ก่อนนะครับ
แล้วก็สินอนเว้น
นอนเว้น
ไผบอก
<laughs> พ้อกันคลิปหน้าก็แล้วกันนะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ผมกับโปแสนนะครับ กับนาเทนนะครับเด้อ ลาไปก่อนครับ พ้อกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ
แต่ว่าบางคนยังสิได้มาหรือบ่ดอก ก้างคาคออยู่พี่น้อง <laughs> ก้างคาคอ